สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน มื้อนี้ยายแอดสิมาตำส้มตำเด้อเนี่ย นี่บักฮุงได้มาเนี่ยเบิ่งดูว่าซื้อมาเมื่อวาน สุกเร็วเร็วเพื่อนเพื่อนจ๋า บ่มีคำบรรยายเลย สุกละเด้อ บักฮุงเขาเอามากินสุกไม่ได้เนี่ยมัน ไปซื้อมาเมื่อวานไหมเพื่อนเพื่อนอ๋อบ่ได้ได้น้อยเดียวนั่นเบิ่งไง สุกแล้วมันก็สิเละเลยเด้เพื่อนๆ บักฮุงของเขาไหม บ่คือบักฮุงบ้านเฮามันสิแข็งเนาะเนี่ย มันถูกก็จริงแต่มันมันมัน มันเละ มันถูกก็จริงเพื่อนๆมันก็สิได้ตำบักแตงซั่นบ่ ก็ว่าก็สิได้เอาบักแตงมาใส่คักๆเลย โอ้ยเพื่อนๆมันเละ อ่ะมันเละเพื่อนๆได้น้อยเดียว อืม มันเละเพื่อนๆเห็นบ่นั่นนั่น มันก็สิเละแบบนี้ ก็สิให้เฮากินแบบนี้ อืม มันเละแล้วเพื่อนๆจ๋าเบิ่ง กินแบบนี้ล่ะเด้ อืม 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 หนึ่งปอนด์ หนึ่งปอนด์ก็หาสิบพี่ ซ้ำว่าหกสิบบาทบ้านเฮาล่ะเปิดมันกินบ่ได้เพื่อนหมดแหละ อาจจำเป็นต้องเอาบักแตงจ้ะ เอาบักแตงมาตำล่ะเด้อเพื่อนๆ โอ้ แต่บ่เป็นหยังเนาะ บักหุ่งบ้านเฮามันแพงแหน่จักหน่อยจ้ะตอน น้อยๆจักหน่อยก็หก เจ็ดแปดปอนด์แปดปอนด์ตอนนี้ก็ประมาณ มันบาทละ บาทละสามสิบเก้าอืม ก็สิปอกเปลือกเอาจักหน่อยเนาะเพื่อนๆ มันก็อยาก มันก็อยากเซฟเงินแหน่จักหน่อยเนาะเพื่อนๆเนาะ กินทุกอาทิตย์มันก็ โอ้อยู่ลูกนึงมันก็ได้อยู่ตำได้สามเที่ยว เพราะของมาจากเมืองไทยตอนนี้แพงแพงหลายๆ เพราะว่ามันติดโควิดนำเขาก็ ค่าเครื่องบินมันก็ก็ต้องชาร์จขึ้นเนาะเพื่อนๆเนาะมันก็เลย คือว่านั่นล่ะเพื่อนๆจ๋า บักฮุ่งอยู่นี่มันถูกถูกก็จริงแต่ซื้อมาต้องตำเลยเพื่อนๆ ถ้าเอาวางไว้นี่สิสุกเพราะเขาเอามากินสุก บ่คือบักฮุ่งบ้านเราเอามาตำเนาะ อยู่นี่ฝรั่งเขากินสุก มันก็เลยสุกเร็วสุกแล้วมันก็บ่แซ่บนำเด้เพื่อนๆมันสิออก ออกขมๆแหน่จักหน่อย มันเม็ดมันหลาย บักฮุ่งคือสิมาจากทางพู้นล่ะแอฟริกาพู้นล่ะ อือหลายแล้วก็กินบ่หมด หลายแล้วก็กินบ่หมดเพื่อนๆเอาไว้แกล้ม หลายกินบ่หมดเพื่อน เอาไว้แกล้ม ยายสิมาใส่บักพริกเด้อมื้อนี้ใส่ห้าเม็ดพอเพื่อน หยิบกระเทียม พี่น้องสิบ่เห็น บักกอกเอาออก ออกมาจากช่องฟิตเพื่อนๆจ้าบักกอก ก็สิฝานใส่จักหน่อยแล้วก็สิเอาไปใส่ใส่ ใส่คืน พอได้กิน เดี๋ยวยายจะไปเอาไปใส่คืน เขือเทศ มะเขืออยู่พี่มะเขือเทศอยู่อยู่พี่บ่อึดกินดอกเพื่อนๆกินตลอดปี แล้วก็บ่แพง บ่แพงบ่หยังเลยเด้เพื่อนๆบ่แพงบ่หยังคือเก่า เหยาะๆเนาะ เอาสิมาใส่น้ำปลาแดกเลย ผงชูรสเข้าไป ปลา นี่เด้อเพื่อนๆ แล้วล่ะเพื่อนๆ <laughs> คันบ่บ่มีบ่บ่บ่บักนาวบ่อยู่ตรงหน้าก็ลืมเด้ เพิ่นไปซิมก่อนล่ะ โอ้ย เฮ็ดหยังผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะอย่าละมากันเด้อเพื่อนๆ เบิ่งให้กันแบบความสนุกสนานนะเพื่อนๆ เนาะ ช่วงโควิดอย่าละมาเด้อเพื่อนๆเพราะว่าบางคนก็คิดมากบ่มีงานบ่มีการก็เฮ็ดอิหยังขึ้นมาก็ไปละมาเขาก็ มันก็คิดหลายจ้ะเพื่อนๆมาเด้อเนี่ยใส่แล้วเด้อ บักหุ่งน้อยนึงแล้วก็ ใส่อันนี้ลงไป อันบักแตงจ้ะ ก็คือยายแอดมันล็อกดาวน์เนาะเพื่อนๆเพื่อนๆถ้าฟังคลิปนี้ก็เด้อล็อกดาวน์ต่างประเทศคือออกไปทะเลออกไปย่างในป่า ออกไป ย่างเล่น มันก็ได้อยู่จ้ะ อันที่เห็นขับรถน่ะยายแอด เพิ่นแฟนเพิ่นไปโรงพยาบาลยายแอดก็ รออยู่ข้างนอกจ้ะ คือเขาไปบ่ได้เนาะก็ยายแอดก็ถ่าย คลิปข้างนอกถ่ายโน่นถ่ายนี่ถ่าเพิ่นประมาณ ห้าหกนาทีเนาะ ก็ไปนั่งในรถถ่าเพิ่น ก็มันช่วงโควิดเนาะ มันไปไสได้อยู่จ้าแต่มันบ่ได้ไปเข้าในเมืองแต่มันบ่ได้ปลดล็อกยังล็อกดาวน์อยู่อังกฤษจ้ะแต่เราไปเดินเล่นไปทะเลไป ขับรถออกไปเนาะ ได้อยู่จ้ะ เห็นปะ เพื่อน เนี่ยกินเป็นปีก็บ่หมดใส่น้อยๆ บักนาวอยู่พี่ก็บ่อึดบ่อยากคือบ้านเฮาเด้บ่แพงเด้เพิ่น สิเท่าใดก็บ่แพงสิจั่งใดก็คือเก่า สี่ลูกปอนด์หนึ่ง สี่สิบบาทนับไปซะสี่สิบบาทพอนี่ตลอดตลอด ตลอดปีตลอดชาติ บ่คือบ้านเฮาเนาะว่าหน้าแล้งจักหน่อยก็ค่อยแพงแต่อยู่นี่มัน คือเก่า อืมบ่แพงหรอกจ้ะ นี่จ้ะ อาจารย์ก็จะเป็นในศาสนานี่เนาะ กองข่อยลม นี่จ้ะ ตำแตง ตำแตงใส่บักฮุงน้อยนึง อืม ก็เลยเป็นตำอีหยังล่ะ จ้ะ เรียกกินได้เนาะเพื่อนๆเนาะมะเขือเทศเหลือสองสามฝักนี่ กินกับ มันสิให้กินซื่อๆมันกินบ่แซ่บดอกก็บ่อยากหรอกซื้อมากินกับน้ำพริก มันแพงของมาจากไทยยอมรับว่าแพงอีหลี อ่ะนี่จ้ะ มาเด้อกินตำแตงกับยายแอดจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เด้อเพื่อนๆจ้ะ เจอกันคลิปใหม่เนาะ บ๊ายบาย สองสามมื้อเด้อสิไปหาเพื่อนๆถ้าไปยายแอดไปหาเร็วเห็นยายแอดบ่ถึงสองสามร้อยจักเที่ยสี่เดือนแล้วจ้ะเพื่อนๆจ้ะ